เคยไหมที่รู้สึกเหมือนตัวเองหลุดไปอยู่ในโลกอีกใบ โลกที่เงียบสงบ อาจจะเหงาแต่ก็สบายใจ ถ้าเคยคุณอาจจะเข้าใจเรื่องราวของลีโอ ลีโอ เด็กชายในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจี กับแม่น้ำสีฟ้าใส เขาเป็นเด็กที่เงียบ ชอบอยู่กับหนังสือและความคิดของตัวเองมากกว่าไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ วันหนึ่ง ขณะที่เดินเล่นในป่า ลีโอก็เจอหีบไม้เก่าๆ ซ่อนอยู่ใต้กองใบไม้แห้ง กุญแจขึ้นสนิมแทบจะหลุดออกมา ลีโอใจเต้นแรง ในหนังสือเต็มไปด้วยเรื่องราวของสมบัติ แต่ไม่เคยคิดว่าจะเจอจริงๆ เขาเปิดหีบ พบแผนที่เก่าๆ มีสัญลักษณ์แปลกๆ และเส้นทางที่นำลึกเข้าไปในป่า ที่มุมล่างของแผนที่มีคำจางๆว่า สมบัติแห่งมิตรภาพ สมบัติแห่งมิตรภาพ ลีโอคิดว่าสมบัติคือทองคำ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป เขารู้สึกถึงแรงกระตุ้นที่จะไขปริศนานี้ แต่เขาทำคนเดียวไม่ได้ การขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องที่เขาถนัด เขาถอนหายใจ กลับไปที่หมู่บ้าน แล้วก็เจอกับเมย์เด็กสาวร่าเริงที่ใครๆก็ชอบอยู่ใกล้ เสียงหัวเราะของเธอเหมือนเสียงเพลง เมื่อลีโอให้เธอดูแผนที่ ดวงตาของเมย์ก็เป็นประกาย นี่มันเหมือนการผจญภัยที่รออยู่เลยนะ เธอบอกอย่างตื่นเต้น เราน่าจะหาเพื่อนมาช่วยกันอีกนะ ลีโอลังเล เขาไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มมาก่อน แต่มีบางอย่างบอกเขาว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ไม่นาน พวกเขาก็รวบรวมทีมได้ มีอเล็กซ์ เด็กชายที่แข็งแรงและกล้าหาญชอบความท้าทาย และโซเฟีย เด็กหญิงฉลาดที่แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ทั้งสี่คนออกเดินทางตามแผนที่ลึกลับ การเดินทางไม่ง่าย พวกเขาต้องข้ามแม่น้ำบนสะพานไม้แคบๆ ที่โยกเยก เมื่อลีโอลังเล เมย์ก็จับมือเขาและช่วยพาข้าม พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับถ้ำมืดที่มีเสียงน่าขนลุกดังออกมา อเล็กซ์เดินนำหน้า ความมั่นใจของเขาให้กำลังใจทุกคน กลางป่า พวกเขาเจอตอไม้เก่าแก่ที่มีปริศนาสลักอยู่ โซเฟียแก้ปริศนาได้อย่างรวดเร็ว และพบเบาะแสต่อไปในแผนที่ ระหว่างทาง ลีโอเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง สมบัติที่แท้จริงไม่ใช่ทองคำหรือเงิน แต่คือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา เขาหัวเราะกับเพื่อนๆ เล่าเรื่องราว และรู้สึกมีความสุขอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก ในที่สุดหลังจากผจญภัยมาหลายวัน พวกเขาก็มาถึงจุดที่ระบุไว้ พวกเขาขุดลงไปในดิน และพบหีบอีกใบ ข้างในไม่ใช่ทองคำแต่เป็นหนังสือ ชื่อหนังสือคือ สมบัติแห่งมิตรภาพ พวกเขาเปิดมัน พบว่าข้างในเป็นหน้ากระดาษเปล่า เมย์ยิ้ม ฉันว่าสมบัติคือสิ่งที่เราค้นพบระหว่างทางมากกว่า มิตรภาพ ลีโอมองเพื่อนๆ และพยักหน้า เขารู้ว่าการผจญภัยทั้งหมดในโลกไม่มีความหมายเลย ถ้าไม่มีใครให้แบ่งปัน ตั้งแต่วันนั้นลีโอก็ไม่เคยอยู่คนเดียวอีกเลย เขาค้นพบสิ่งที่ล้ำค่ากว่าทองคำ กลุ่มเพื่อนแท้ที่ทำให้ทุกช่วงเวลามีความหมาย และเด็กๆก็กลับไปที่หมู่บ้าน หัวใจเต็มไปด้วยความสุข รู้ว่าพวกเขาได้ค้นพบสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว เพื่อน คำสั้นๆ ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ ลองมองไปรอบๆตัวคุณ คุณมีสมบัติแบบนี้อยู่หรือเปล่า ถ้ายังไม่มี วันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะ